กระแสสังคมตอนนี้ ฉันก็ไม่ได้ไปอ่านกระแสอะไรมากนะ แต่ว่าคนเห็นด้วยมากไหม กับการที่จะให้เขมรเข้ามารักษาที่ไทยอะ คือเอาความเป็นหมอนะ ฉันเชื่อว่าเขา ความจรรยาบรรณของหมออะ คนป่วยคนไม่สบายอยู่ตรงหน้าเขาก็รักษาหมด ไม่ว่าเชื้อชาติสัญชาติไหนก็ตามแต่ หมอเขาคือเขาออกมาปฏิเสธไม่ได้ ใครบ้างที่สนับสนุนน่ะ หมายถึงแล้วคนทั่วไปที่ไม่ใช่หมอมีไหม มีไหมคนที่สนับสนุนว่าควรให้เขามารักษา ควรจะแสดงความเป็นพระเอกหน่อย พวกเราไม่เป็นไร เขายิงเราจนตุยจนพังพินาศ ยิงโรงพยาบาลเราแล้วก็ยังให้เขามารักษา มีไหม แล้ววันก่อนเราไปบริจาคเลือดกันนะ ฉันเห็นคนไทยไปบริจาคเลือดเยอะแยะมากมายเลย อันนั้นเราให้คนไทยใช้นะ เราไปบริจาคคนไทยนะ อย่าที่เอาเลือดคนไทยไปใส่ให้เขมรนะ แต่ห้องว่างนะ มากันได้นะ ฮุนเซน ฮุนเซน ฮุนรานี มารี คือตอนนี้ที่โรงพยาบาลนะมีห้องว่างนะ แต่ว่าก็คือเตรียมห้องว่างไปให้แล้ว แต่เป็นห้องดับจิต มาได้ ห้องอื่นเต็มหมด คนไข้ไทยเต็มมาก แต่เหลือไว้ห้องเดียว ห้องดับจิต เตรียมไว้ให้หนึ่งห้อง มาได้ เข้ามาใช้บริการได้ ถ้าสะดวกก็เข้ามา แอร์เย็นเจี๊ยบเลย แช่แป๊บเดียวนอนห้องพัก นอนพักห้องพักเราคืนนึงก็เนื้อไม่หลุดไม่ยุ่ยไม่เปื่อย อยู่ได้สบาย ตื่นเช้ามาก็ ถ้าเธอตื่นนะ ถ้าเธอไม่ตื่นก็มี เดี๋ยวติดต่อทางญาติให้มารับได้ ส่งไปทางช่องนั่นแหละ อรัญประเทศ ดองให้อย่างดีเลย ถึงฟอร์มาลีนไม่ต้องห่วง ถ้าหมดฟอร์มาลีนก็แช่เกลือให้